สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาดูต้นทุเรียนนะครับ มันแดดแรงเกินนะครับพี่น้องดูดิครับ นี่ก็ยอด เพิ่งได้ ชุด2นะครับ ชุด3กำลังออกครับ ปีนี้ผมเอา3ชุดนะครับ นี่ครับต้นนี้ครับ มาดูรากกันนะครับพี่น้อง เพื่อนๆชาวสวนทุเรียน นี่เลยครับมาดูรากกัน นี่รากพันนี้ อาหารกินดีนะครับรากเดินดีถือว่าสวย นี่ครับ นี่เลยครับ รากสวยนะครับ กวาดตรงไหนก็สวยตรงนั้นนะครับราก นี่เลยครับตรงนี้เดี๋ยว นี่ครับ ไม่ก็กล้ากวาดแรงนะครับขาดเหลา สวยขึ้นเลยครับรากนี่ครับ